ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องโนปากนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ แอนยังอยู่กรุงเทพเนาะ ก็เวลาตอนนี้นะคะบ่าย3 โมงเกือบบ่าย4 โมงนะคือต้องบอกว่าเพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะ จากเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายคลิปนะคะ ช่วงบริเวณ ซอยนานานะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมว่า ความเงียบเหงา จะคล้ายคลึงกับพัทยา ที่แอนเคยอยู่ประจำไหมนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าที่กรุงเทพอากาศร้อนมาก คือแบบ แอนใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็กางเกงยีนเนาะรองเท้าผ้าใบ แล้วเหงื่อมันก็ไหลท่วมหน้าเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาใส่แมสแล้วก็ เหงื่อไหลตลอดเวลาเลย ก็จะพยายาม รวบรวมสติเดินถ่ายให้นิ่งที่สุดนะคะ เพื่อภาพที่ออกมาจะได้สวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็สำหรับใครนะคะ ที่ชอบคลิปที่แอนทำก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนหน่อยนะ แล้วก็สามารถพิมพ์นะคะ เข้ามาพูดคุย นะคะ สอบถามกันได้เนาะ อยากรู้อ้าว อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็เม้นไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดแอนตอบได้แอนก็จะตอบนะ เดี๋ยวแอนขอข้ามทางม้าลายก่อน เมื่อกี้รถเกือบเฉี่ยวนะคะ เพราะว่าแอนเดินอยู่บนฟุตบาทใช่ไหม แล้วเขาก็เลี้ยวขึ้นมาบนฟุตบาทเลย นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ช่วง สถานบันเทิงนะคะ ผับบาร์คาราโอเกะเนาะสั่งปิดนะคะ แม้กระทั่งร้านนวดเองนะคะ ก็ต้องปิดนะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ซอยนานานะ โอ้ย คลิปนี้รู้สึก เหนื่อยนะคะ มันร้อนกว่าอยู่ที่ พัทยาเยอะมากเลยนะเพราะว่าที่โน่นใช่ไหมเขาจะมี อะไรล่ะ เขาจะมีทะเลใช่ไหมแล้วมันก็จะมีลมแต่ว่าที่เนี่ย คือร้อนเลย มีแต่ตึกนะคะ ไม่ได้มีต้นไม้พอที่จะมีลมได้เนาะ แล้วตึกก็ค่อนข้างที่จะสูงๆทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศนานานะคะ หลังจากถูกสั่งปิดนะคะ ในรอบที่3เนาะ สองฝั่งข้างทางนะคะก็จะเป็น บาร์นะคะบาร์เบียร์ร้านอาหารโรงแรมนะคะ ก็อ่านข่าวนะคะ ทางช่อง3นะก็เพิ่งลงข่าวไปนะว่า ที่น่าจะเป็น แถวพัทยาหรือเปล่าแอนก็ไม่แน่ใจนะ มีการ ละเมิดนะคะกฎข้อบังคับเนาะ คือตอนนี้หลายกิจการนะคะเขาไม่ให้ทำนะแต่ว่า แอนก็เข้าใจแหละ ว่าทุกคนต้องทำมาหากินนะคะแต่ว่า ก็ไม่เข้าใจอ่ะถ้าเกิด มันเกิดระบาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะคือแบบ มันเยอะกว่าเดิมอ่ะแล้วจากที่ จะต้องปิดอยู่แล้วก็ต้องปิด นานกว่าเดิม เพื่อนๆว่าไหม นี่นะคะบรรยากาศเนาะ
เดินมาเราจะไม่รู้เรื่องคืออะไรมันจะใช้บ้าง
นี่ค่ะ ก็สำหรับเงินเยียวยานะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะ สำหรับใครที่ได้แล้วนะคะจะรอบนี้จะไม่ได้นะคะจะได้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยได้เนาะ ก็ใครที่ได้รับผลกระทบช่วงนี้นะคะโดน สั่งปิดสถานบันเทิงก็คงจะต้อง เศร้าใจนะคะไม่รู้ว่าทางรัฐบาลเนาะจะมีมาตรการอะไรนะคะ ออกมาเยียวยาเป็นพิเศษนะเพราะว่า สถานที่ที่ถูกสั่งปิดนะคะคือเขาไม่สามารถ เปิดแล้วก็สร้างรายได้ได้นะ อย่างร้านอาหารยังพอมีนะคะยังพอแบบว่า เปิดกิจการ สามารถค้าขายได้เนาะแต่ว่าสถานบันเทิงผับบาร์อย่างเงี้ยร้านนวดนะคะ เขาไม่สามารถที่ จะมีรายได้เข้ามาเนาะ แอนก็มองว่าจุดนี้ ก็น่าจะมีการเยียวยาให้เขา บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะเงียบมากเลย เดี๋ยวแอนจะพาเดินลัดออกไปทางนี้นะคะ เมื่อก่อนตรงช่วงบริเวณนี้ก็ มี บาร์นะคะเยอะเหมือนกันนี่นะคะบาร์ ก็มีการปิดเนาะ เดี๋ยวแอนจะเดินตรงไป ทางนี้นะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ไปหัวลำโพงนะ ไปซื้อตั๋วรถไฟนะคะแล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟเสร็จแอนก็จะไปถ่ายคลิป สักคลิปนะคะที่ เยาวราช เอามาไว้ลงในช่องนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ นี่นะคะ ถนนก็ค่อนข้างที่จะโล่งเลยนะคะเมื่อก่อนนี้ต้องบอกเลยนะ ย่านนี้ถนนแบบ รถติดตลอดนะคะไม่เคยมีได้โล่งนะ ใครคิดจะ อยู่พักอาศัยแถวสุขุมวิทนะคะน่าจะรู้ดีเนาะ แต่ตอนนี้คือนะคะดูบรรยากาศ ต้องบอกว่าวันนี้ร้อนได้ใจจริงๆกับเปียกท่วมตัวเลย ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะเห็นภาพแบบนี้นะคะจากถนนเส้นนี้นะ เมื่อก่อนแอนก็เคยมาเที่ยวนะคะย่านนี้นะ แต่มาแค่แบบ เหมือนก่อนจะขึ้นเครื่องไปต่างประเทศนะคะ วันหนึ่งเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบวุ่นวายนะ รถเยอะนะคะคนนี่แบบว่าเดินตลอดนะ นักท่องเที่ยวนี่ คือเยอะมากนะคะ นี่ค่ะดูบรรยากาศ รอบๆกรุงเทพนะคะช่วงถนนสุขุมวิทเนาะซอยนานานะคะไปพร้อมๆกัน ค่ะเดี๋ยวแอนก็จะเดินออกตรงนี้นะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะ ชอบนะคะคลิป ที่แอนเอามาฝากเนาะ อาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะคะต้องบอกก่อนเลยว่า แอนมากรุงเทพคราวนี้นะคะมาแบบ ไม่ได้นอนค้างคืนนะคะก็จะไม่ค่อยมีเวลา ถ่ายคลิปครอบคลุมนะคะ อีกอย่างช่วงนี้ก็กรุงเทพนะคะมีการระบาดค่อนข้างที่จะเยอะ แอนก็เลย ไม่นอนค้างคืนดีกว่านะคะก็ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ก็จะขึ้นรถนะคะ กลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์เนาะ เพื่อที่จะมาไว้ขับนะคะในการ ถ่ายทำคลิปเนาะแอนก็อยากจะมีโอกาสที่ ถ่ายทำคลิป ได้กว้างขวางขึ้นได้หลากหลายขึ้นนะคะในย่านพัทยาเนาะการที่แอนมีรถมอเตอร์ไซค์ก็ ถือว่าเป็นผลดีกับแอนนะคะอีกอย่างเพื่อนๆก็จะได้ ดูคลิปที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ผ่านทางช่องเนาะจะได้ไม่เบื่อกัน นี่ค่ะอีกเดินอีกนิดนึงก็จะถึง ปากซอยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนที่กดเข้ามารับชมแล้วก็ แอนเห็นนะคะมีเพื่อนๆหลายคนมากเลยที่แบบ เป็นกำลังใจนะคะ ที่ดีสำหรับแอนแบบตลอดเวลาเลยเวลาแอนโพสต์คลิปเข้าไป ก็จะมากดไลค์นะคะคอมเมนต์ เวลาเห็นก็ชื่นใจนะคะจากแบบเหนื่อยๆก็หายเหนื่อยนะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขเช่นกันนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ